สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกของมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวจัดเต็มข้อมูลแน่น ๆ และรายละเอียดที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถสกูตเตอร์ดีไซน์ล้ำจากค่าย Yamaha ที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากในตลาดรถออโตเมติกระดับพรีเมียม โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่เขาได้มีการปรับดีไซน์ใหม่และอัปเกรดหัวลายจุดให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับ Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นรถสกูตเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนเมืองที่ต้องการความสปอร์ต ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าผสมผสานกับดีไซน์ที่ดูทันสมัยและโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมระบบ Cornering Light ที่สามารถส่องสว่างขณะเข้าโค้งได้ดีเยี่ยม เพิ่มความปลอดภัยในตอนกลางคืนได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านหน้าของตัวรถออกแบบให้ดูมีมิติ ชุดแฟริงดุดันบังลมหน้าปรับระดับได้ตามความต้องการ และหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full ที เอฟ ที ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ปริมาณน้ำมันเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y Connect ได้อย่างสะดวก ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สามารถเช็คการแจ้งเตือน การโทรเข้าข้อความและข้อมูลการบำรุงรักษาได้แบบเรียลไทม์จากโทรศัพท์มือถือได้ทันที ในเรื่องของเครื่องยนต์ Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมวาล์วแปรผัน วี วี เอ ที่ให้กำลังเครื่องยนต์ดีเยี่ยมทั้งรอบต้นและรอบปลาย ส่งกำลังด้วยเกียร์ ซี วี ที ที่เนียนนุ่มพร้อมระบบ Smart Motor Generator ช่วยให้สตาร์ทรถได้เงียบขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือน อีกทั้งยังมี Stop and Start System ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่งเพื่อประหยัดน้ำมัน และกลับมาติดเครื่องทันทีเมื่อบิดคันเร่ง ความประหยัดน้ำมันของ Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและระยะทางไกล ในด้านความปลอดภัย Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส ที่ล้อหน้าช่วยป้องกันการล็อกของล้อขณะเบรกกระทันหัน พร้อมดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง และระบบ Traction Control System หรือ ที ซี เอส ที่ช่วยควบคุมการลื่นไถลของล้อหลังเมื่อออกตัวบนพื้นลื่น เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสภาพถนน ไม่เพียงแค่นั้นตัวรถยังมีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จมือถือขณะขับขี่และช่องเก็บของด้านหน้าที่มีฝาปิดอย่างดีพร้อมความลึกพอสมควร ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่พร้อมสปริงที่สามารถรองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเจอถนนขรุขระหรือทางเรียบ ตัวรถให้ความนุ่มนวลในการขับขี่อย่างเห็นได้ชัด น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมทำให้ควบคุมรถได้ง่ายโดยเฉพาะในเมืองหรือเวลาเลี้ยวแคบๆขนาดล้อหน้าอยู่ที่ สิบสาม นิ้วล้อหลังก็เช่นเดียวกันสวมยางขนาดใหญ่แบบ tubeless ซึ่งยึดเกาะถนนได้ดีมีความมั่นคงขณะเข้าโค้งสูง สำหรับสีสันของ Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งสีดำด้าน สีแดงเมทัลลิก สีน้ำเงินเข้ม และสีเทาไทเทเนียมทุกสีล้วนออกแบบมาให้เข้ากับคอนเซปต์ล้ำอนาคต สปอร์ตหรูดูเท่แต่ไม่หวือหวาเกินไปเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่มองหารถสกูตเตอร์ที่ไม่ธรรมดา ในส่วนของราคาวางจำหน่ายในประเทศไทย Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดราคามาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่นของดีลเลอร์แต่ละที่ แต่ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ใส่มาให้ครบขนาดนี้ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้ว Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จะโดดเด่นทั้งเรื่องดีไซน์และออปชั่น โดยเฉพาะระบบไฟหน้า Cornering Light และ ที ซี เอส ที่ในรุ่นระดับใกล้เคียงกันไม่ค่อยมีมาให้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูง ไม่ซ้ำใครขี่สนุกประหยัดน้ำมันและมีฟีเจอร์ทันสมัย Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คือคำตอบที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จากภาพรวมทั้งหมด Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองในยุคดิจิทัลได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่ล้ำสมัย ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มและราคาที่เข้าถึงได้ใครที่อยากได้รถที่ขี่ได้ทุกวัน ดูเท่และไม่เหมือนใคร ต้องลองไปชมตัวจริงกันที่โชว์รูม Yamaha ทั่วประเทศ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นอื่นๆ ทั้งสกูตเตอร์บิ๊กไบค์หรือรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้และหากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Yamaha Augur หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า หรืออยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาบอกเราใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ